เพื่อนไว้โรยหน้าน้ำซุปนะคะ แล้วก็เฮ็ดไก่แซ่บนำ เวลาเราเฮ็ดไก่แซ่บเสร็จเราก็โรยหน้านะคะเพื่อนๆ ข้าวมันไก่ต่อไปเราก็จะหั่นผักไว้นะคะมื้อนี้มาในเมนูข้าวมันไก่นะคะ ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ น้ำซุปข้าวมันไก่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้มาในเมนูข้าวมันไก่นะคะ สวัสดีทักทายจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่นะคะตอนนี้ก็จะปรุงน้ำซุปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ได้ หั่นผักชีค่ะเพื่อนๆ ต่อไปจะทำการทอดไก่นะคะเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ เริ่มแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ หมด น้ำมันเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ชุบเกล็ดขนมปังเลยค่ะชุบเกล็ดขนมปังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ลงหม้อทอด เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนี่แหละค่ะงานของเฮาแต่ละมือค่ะ อันนี้หั่นผักนะคะ ผักชีค่ะเพื่อน น้ำมันไก่ต่อไปเราก็จะหั่นผักไว้นะคะ สวัสดีทักทายจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่นะคะตอนนี้ก็จะปรุงน้ำซุปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ทอดเขาก็ทอดประมาณห้าชิ้นนะคะต่อต่อหม้อนะคะอ่าไก่จะได้บ่อึดอัดบ่แน่นเกินไปค่ะ กินก่อนจักหน่อย มื้อนี้เพื่อนๆเฮ็ดหยังกันคะเฮ็ดงานนี่หยังกันแน่ไปฮอดไสกันแล้วคะเพื่อนๆทักทายกันเข้ามานะคะ บัดนี้สิทอดไก่ให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆคลิปก็สิยาวแหน่จักหน่อยค่ะ หม้อทอดเขาก็ทอดประมาณห้าชิ้นนะคะต่อต่อหม้อนะคะอ่าไก่จะได้บ่อึดอัดบ่แน่นเกินไปค่ะ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว ข้าวมันไก่ต่อไปเราก็จะหั่นผักไว้นะครับ บ่ได้ไลฟ์สดเราก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ stream ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ บ่ได้ไลฟ์สดเราก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ stream ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อน ก่อนจะทอดเราก็ไปชุบเกล็ดขนมปังอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนๆไปทอดกันค่ะ กินก่อนจักหน่อย มื้อนี้เพื่อนๆเฮ็ดหยังกันคะเฮ็ดงานอิหยังกันแน่ไปฮอดไสกันแล้วคะเพื่อนๆทักทายกันเข้ามานะคะ บัดนี้สิทอดไก่ให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆคลิปก็สิยาวแหน่จักหน่อย สวัสดีทักทายจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่นะคะตอนนี้ก็จะปรุงน้ำซุปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปวิดีโอยาวให้เพื่อนๆได้เบิ่งนะคะ เพื่อเก็บคะแนนนะคะเก็บคะแนน stream นะคะเพื่อนๆ อย่าเฝ้าเบื่อกันนะคะ ทอดออกมาก็จะสวยปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ต่อไปจะทำการทอดไก่นะคะเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ เริ่มแก๊ส เห็นไหมเอ่ย ซุปข้าวมันไก่ ต่อไปเราก็จะทำการทอดไก่นะคะเพื่อนๆนี่เป็นไก่หมักของเรานะคะเราหมักแล้วเราหมักแล้ว หมักเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คลุกแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะเพื่อนๆ อ่าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงเขาเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วก็จะมีฟักมีไก่เอาใส่ในน้ำซุปนะคะเพื่อนๆ ทอดออกมาก็จะสวยปิ้งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ กินก่อนจักหน่อย มื้อนี้เพื่อนๆเฮ็ดหยังกันคะเฮ็ดงานอิหยังกันแน่ไปฮอดไสกันแล้วคะเพื่อนๆทักทายกันเข้ามานะคะ ทอดเขาก็ทอดประมาณห้าชิ้นนะคะต่อต่อหม้อนะคะอ่าไก่จะได้บ่อึดอัดบ่แน่นเกินไปค่ะ ข้าวมันไก่ต่อไปเขาก็จะหั่นผักไว้นะคะเพื่อน ก่อนจะทอดเขาก็ไปชุบเกล็ดขนมปังอีกนิดนึงค่ะแล้วก็ลงทอดได้เลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะเพื่อนๆไปทอดกันค่ะ เครื่องปรุงเขาเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำเดือดแล้วก็จะมีฟักมีไก่เอาใส่ในน้ำซุปนะคะเพื่อนๆ ได้ดูน่ากินนะคะ ผักซีกับต้นหอมค่ะ ถ้าผู้ใดมีหอมเปรย์ก็ใส่ได้นะคะ หอมเปรย์ใส่เพื่อนไว้โรยหน้าน้ำซุปนะคะ ก็เฮ็ดไก่แซ่บน้ำ เวลาเราเฮ็ดไก่แซ่บเสร็จเราก็โรยหน้านะคะเพื่อนๆเพื่อนไว้โรยหน้าน้ำซุปนะคะ ก็เฮ็ดไก่แซ่บน้ำ เวลาเราเฮ็ดไก่แซ่บเสร็จเราก็โรยหน้านะคะเพื่อนๆจะ น้ำมันเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็ชุบเกล็ดขนมปังเลยค่ะชุบเกล็ดขนมปังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ลงหม้อทอดได้ดูน่ากินนะคะ ผักซีกับต้นหอมค่ะ ถ้าผู้ใดมีหอมเปรย์ก็ใส่ได้นะคะ หอมเปรย์ใส่มื้อนี้มาในเมนูข้าวมันไก่นะคะ บ่ได้ไลฟ์สดเขาก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ stream ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ ได้ หั่นผักซีค่ะเพื่อนๆ บ่ได้ไลฟ์สดเขาก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ stream ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมเอ่ย ซุปข้าวมันไก่ ต่อไปเขาก็จะทำการทอดไก่นะคะเพื่อนๆได้ดูน่ากินนะคะ ผักซีกับต้นหอมค่ะ ถ้าผู้ใดมีหอมเปรย์ก็ใส่ได้นะคะ หอมเปรย์ใส่ บัดนี้สิทอดไก่ให้เบิ่งนะคะเพื่อนๆคลิปก็จะยาวแหน่จักหน่อย บ่ได้ไลฟ์สดเขาก็มาถ่ายคลิปวิดีโอ stream ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้มาในเมนูข้าวมันไก่นะคะ ได้ดูน่ากินนะคะ ผักซีกับต้นหอมค่ะ ถ้าผู้ใดมีหอมเปรย์ก็ใส่ได้นะคะ หอมเปรย์ใส่ได้ หั่นผักซีค่ะเพื่อนๆ อ่าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มาในเมนูข้าวมันไก่นะคะ นี่เป็นไก่หมักของเรานะคะเราหมักแล้วเราหมักแล้วหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลุกแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะเป็น สวัสดีทักทายจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเฮ็ดข้าวมันไก่นะคะ ตอนนี้ก็จะปรุงน้ำซุปก่อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ นี่เป็นไก่หมักของเรานะคะเราหมักแล้วเราหมักแล้วหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลุกแป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะเป็น ข้าวมันไก่ต่อไปเราก็จะหั่นผักไว้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ซุปข้าวมันไก่ ต่อไปเราก็จะทำการทอดไก่นะคะเพื่อนๆ นี่เป็นไก่หมักของเรานะคะเราหมักแล้วเราหมักแล้ว